นี่ครับผมก็จะพามาดูนะครับ
ที่จุดที่มันเนี่ย
การ
ทุกอย่างเก็บอย่างได้
ล้มวัวนะครับเป็นวัฒนธรรมการกินของคนอีสานนะครับเนาะ ก็จะมาถ่ายบรรยากาศคร่าวๆนะครับของการล้มงัวนะครับ ก็ เป็นประเพณีนะครับประเพณีวัฒนธรรมการกินครับของ
เอาทุกอย่างเออมัดมัด
คนอีสานเท่านะครับนี่ผมพาเบิ่งไอ้การพา
คนไม่ใช่ปัจจุบัน
สามสิบกีบนะครับ นี่ครับ
ตัวหน่อยอยู่เหนือวะ
โอ้
ลูกเตียงเวียนนั่นไม่ได้
สามสิบกีบ
ตาหลัง
อันนี้เอ๊ะอัน
ยังไงพญาเอียด
อืมสามสิบกีบวะเนี่ยปั่นเอายังมันอันนี้พอเอาปั่น
ไป ไปได้กี่คนมั้ย
บ่
น้ำพนกัน
โอ้
ไม่ใช่ต้มเขาว่าคากแห้งนะ
นี่บ่
นี่เด็ดแห้งน้ำพนมัน
อืม
น้ำน้ำคุณดี น้ำคุณดีกินแล้ว ว่าจะไหนไป
พี่ครับพี่ไหม
สุดยอด
อันนี้ไรเนี่ย
มองนี่บ่มองสามสิบกีบ
มันได้เยอะหน่อยว่า
ตัดเอาไปใส่ตัดออก
นี่นะ
ต้องใส่เบียร์หรือเปล่า ยังยังเอาเบียร์ไปใส่เนี่ย
เขาเบียวแต่น้ำมันบ่พอ
เบียนเป็นน้ำมันเขาจะกว้างไหมเหรอเขาว่า
บ่อืม
กว้างใส่ต้มนะ
ตัวนี้ไปใช้เอาไปเฮ็ดต้มเนาะ
เราไม่ใส่ต้ม ใช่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 แหวคนไว้
อืด
เขาจะพาออกไปเขาเนี่ยไป ใส่รถไป
ครับ
อืม ทำไมมือบาด บ่ พูดไปเนี่ย
อืม อันนี้เขาเอิ้นว่าไอ้เพียบ่
เอากี่โพนมันตัวนี้
ขี้โพนอืม
น้ำโพน
น้ำโพน
ไม่ใช่ต้มมัน
โอ้โอเพียอยู่ในใส่เห็นบ่
โอ้พี่ใหญ่ใส่ตัวนี้น้ำโพนมัน
น้ำโพนเนาะ
ใส่ต้มแซ่บดีแล้วหอม
นี่เด้อครับเด้อ พาเบิ่งนี่นี่คือเพียเด้เนี่ยอยู่นี่คือเพีย
อืม
เขาบ่ได้เออเวิร์นขี่เด้ครับมันถ้าทำมันทำมันทำบ้านรุดดากเบิดเขาเวิร์นขี่ได้ครับว่า
อืม
ต้องรุดดากไป <laughs> เดือนขี่ได้
ไอ้หมอเที่ยวนี่เรื่อง เปียก็
นั่นก็ปาดไว้ที่ล่ะ
อืม
แยกออกที่ล่ะ
กินโฮมโหยหวนเหลือเกิน
หอม
ครับ โหยหวน
เพิ่นแล้วใจ
ก็เป็นวัฒนธรรมการกินนะครับของ
ใช่แล้วว่าจะ
ขึ้นให้
คนอีสานนะครับเนาะ
พลิกลงพลิกลงถือ
การล้มวัวนะครับในงานต่างๆนะครับจะเป็นการล้มวัวในงานต่างๆอยู่แล้วครับ
เข้าใจในโตประลัดเลยสามพัน
ประเพณีนะครับเนาะ
กับกรรมการ
เฮ็ดหยังกันเนี่ย
หาขีดใส่พร้อมเว้ย
อิหยังอ่ะ
รับมัน
บา
รับ
ดับสดสดสดของแท้นะครับนี่ครับ
ลองมึง
ของแท้ครับของแท้
รับมันมามามา
โอ้โหน้ำลายออก
ไล่ไหลแล้วคุณ
ไล่ออกไปแต่ท่านนั้นไล่ไล่แล้ว
เบาได้
แต่โซ่โซ่โซ่เบิ้ง
อืม
จูโซ่จูโซ่
อืม
โซ่เบิ้งนี
โอ้โหเป็นยานพะเลย
่ สดสดบ่มียานยำพวดพวดปุดปุดปอดปอด
ว่าทั้งอื่นมาแต่งตัวว่ะ แนมลงหน้าลงหลัง
โอ้เย็นเหล่าเย็น
เราเย็นที่จะมากินมาแสง มันใส่ปะ มัน
ใส่แข็ง
เห็นผู้ใดถามมาเรื่องนั้นใส่ผลของร่างต้น นี่หนึ่งแข็งกว่าเย็นในถัง
ตามผู้มีได้
ฮะใส่ตา
นี่
ก็เป็นวัฒนธรรมนะครับ การกินนะครับเนาะการล้มวัวใน งานต่างๆนะครับ ของ คนอีสานเขานะครับ
ตัด หัวหน้าบ่ไปน้ำหัวมันหรอกจมดู
ตัดแล้วบ่ นี่ดิ ตัดให้เราบ่อันนี้ ยังยังเที่ยยังอยู่
เนี่ยเบิ่งผู้ใดบ่เฮ็ดหัวหน้ามันหัวมันก็ดำในใจ
เฮ้ยมันจะมาเหรอเฮ้ยมันจะมา
โอ้ย
มาเพื่อน
เอาไปแห้งแล้ว
อันนี้บอกพ่อสามสิบกีบ
บ่เลยโอ้
ว่าพี่สามสิบพี่ตัวนี้กระแทหน้ามันนี่นี่นี่กระแทหน้า
บอก พี่ที่ ใช้คันเทนาโอ้นี่คันเทนา
เออนี่กระแทหน้ามัน
โอ้โห
นี่สามสิบ
โอ้นี่สามสิบกีบต้องปีบ่
สามสิบพี่
เปลี่ยนทีหลังตัว
หนักเอา
โอ้คันเทนานี่ครับคันเทนาให้เบิ่งกัน จะจะสำหรับคนบ่เคยเห็น
เราจะ
กับผมนี่ล่ะเพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ นี่ครับ
ลุงเนี่ยปลาดอกลุงเนี่ย
นี่ครับคันเทนานะครับนี่คือคันเทนามันเด้ คันเทนาเป็นคู่ทวดเนาะถึงเนาะ <laughs> ตัวนี้คือนี่
ผู้ใหญ่บ้านว่า
นะ
อื
สั่งไว้แล้วว่า
แม่ยำเลย
ม
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชุดทุกวันจังมากว่า
คันเทนา
เพราะยังไงนั่น บ้านนี้มันจะเริ่มเหมือนเขาเขาหาเพลงของว่า
คันเทนาติ
อันนี้มันไอ้เหี้ยไม่โยน
ยังตัดข้อ
ไอ้น้ำเจ้าเนาะสามสิบกีบพอปี
นอกนอกนอก
โอ้
นอกมาโคตรดอกผู้ใหญ่ประโยชน์ของคนมากใหม่
ครับ
แล้วบ่ใหญ่ไม่ใช่ ชาวบ้าน
เออนั่นละละอันนั้น
เออชาวบ้านบ้านนู้นนู้นจะเริ่ม
นี่นะครับ
จะเริ่มพ่นด้วย
ตัวนี้คือไอ้
สามสิบกีบ
สามสิบกีบ
อ่าไผ่ขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้วสามสิบกีบนะครับ
เอามามาให้ สงสัยแม่สนิท ผู้ใหญ่บ้านแน่เนี่ย นี่เจ็ดสิบห้าตาเด็ดนะ เพราะว่าอาหารสิบตาปีเพียง นี่
เฮ้ยมีเอาขึ้นรถเพื่อนหรอบ่
นี่แต่คนบ่คือเว้ย
วันนี้มีแล้วบอกวันนะฮัน บ่จะได้ยินแต่ว่ามองบ่แล้วไป
เลี้ยมหน่อย
<laughs>
ว่าจะพาหลักเอ๊ะมันแล้วอยู่นี่